นี่คือคลิปสั้น YouTube ที่มียอดวิวมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า และเรามาดูกันว่าวิดีโอไหนมียอดวิวมากที่สุด เรามาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านวิวครับ โอ้โหโว้โว้ดูดูข้างหน้านี้ก่อนไหม อันนี้อันนี้มันรปภใช่ไหมไม่ใช่รปภดิอ่า อ่า อ่าตำรวจใช่ไหม ฮามากขออีกรอบนึงได้ไหม โอ้โหแบบ เอ้ยมันมันเลยตรงเนี้ยมันเลยเส้นนี้หรือเปล่าเลยแบบ ถอยเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นโดนทุบเหมือนในวิดีโอแน่ทุกคนระวังด้วยนะ คลิปนี้หนึ่งร้อยสามสิบล้านวิวครับทุกคนขยับ โอ้ เดี๋ยวนะนี่คือเกมใช่ไหม ให้ขยับอ่าขยับปุ๊บคนที่หลับตาก็จะขยับแล้วก็จะ ทุกคนครับพี่ผู้หญิงคนนี้ แม่นมาก จะแม่นอะไรขนาดนี้เนี่ย อืม เออเออเออได้ไหม มันโดนไหมไม่โดนนะฮะ ขยับอ่าเอาคืนเลยพี่ เอาคืนเลยพี่อือหือสะใจมากเลย <laughs> ขยับ อ่าติ้งอือหือขี้โกงมากเลยอะ ขยับ อีกรอบไปอันนี้ต้องโดนอือหือ แรงมาก ขยับอีก ผมบอกเลยยังไงก็โดน เออขี้โกงเกิน ผมว่าไม่ ไม่น่าใช่แล้ว อะไรวะเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบหกล้านวิวโอ้นี่คือการแกล้งครับโอ้โหแกล้งในบ้านขนาดนี้เลยเหรอทุกคนดูสีที่มันกระจายดิ โอ้ my god เอาจบแล้ว what what จบแล้วเหรอเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านวิวโอ้โหเยอะมาก และนี่ก็คือการ โอ้เล่นบอล เหมือนแบบ ทรัมโบลีนเหรอเนี่ยอันอันนี้เขาเรียกแหละทรัมโบลีนใช่ไหม เอ้ยนี่มัน เดี๋ยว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 ผมผมผมก็นึกว่าเป็นคลิปของคนนี้อ่าแต่ไม่ใช่นะเป็นคลิปของพี่แกที่ดังใน TikTok อ่ะไอ้คนคนที่ทำมือแบบเนี้ย อืมพอลูกบอลตกมาปุ๊บ นึกว่าอุกกาบาตตกมาวิ่งเลยฮะจังหวะนี้หนึ่งร้อยแปดสิบล้านวิว เราสามารถแบบอืมก้มต่ำได้ที่สุดคือเท่าไหร่อย่างงี้เหรอ โอ้ my god แล้วใครจะก้มต่ำได้แบบสุดๆอ่ะคือมันอันตรายมากเลยนะมันรู้สึกแบบ มันเสียวเหลือเกิน <gasps> อันอันนี้มันไม่โกงเหรอเมื่อกี้อ่ะเออเมื่อเมื่อเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นมันอันคือคนใช่ไหมดูอีกรอบนึงอ๋อมันไม่น่าใช่คนก็มันคือหุ่นอะไรก็ไม่รู้ อ่ะฮะนี่อยู่ประมาณนี้แต่ไม่ใช่คนนะคือหุ่นคลิปต่อไปครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบล้านวิวเราใกล้ที่จะสองร้อยล้านวิวแล้วนะแต่นี่อะไรเนี่ยจะกระโดดเหรอ โอ้ my god อืมเครื่องบินกำลังพังครับ เราต้องกระโดด อันนี้มันเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย ไม่น่าใช่เรื่องจริงนะ น่าจะเป็นแอนิเมชัน ซี จี หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ ตอนนี้กำลังตก จะรอดไหม รอด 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 เออ รอด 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 อ้าว แล้วหนีไปแล้ว คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงไม่ช่วย อะไรก็ไม่รู้ผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยคลิปนี้ หนึ่ง ร้อยเก้าสิบ
This might look like a normal stream at first, but this guide shows why you should always be careful around glaciers was actually multiple feet deep, which can be very dangerous if you aren't paying attention to where you're walking.
สามล้านวิวครับ ทุกคน อันนี้ก็ คือถ้าคุณดูไม่ดี ๆเอ้ย ถ้าคุณไม่ดูดีๆ สิ ดูนี่ มันลึกขนาดไหน ทุกคนเห็นไหม มันลึก มากเลยนะเนี่ย ขอ ดูอีกรอบหนึ่ง
This might look like a normal stream at first, but this guide shows why you should always be careful around glaciers because this stream was actually multiple feet deep,
เหมือนแบบเหมือนเตือน ว่าควร ระวังนะ ถ้าเจอแอ่งน้ำอะไรแบบ นี้ โอ้โหถ้าเหยียบไปก็คือแบบ มุดหายไป ได้เลยอะ
which can be very dangerous if you aren't paying attention to where
ว้าว อันตรายมากระวังด้วยนะครับทุกคน เพราะว่ามันก็มีประโยชน์นั่นที่เราดูคลิปที่มันมียอดวิวเยอะ ในคลิปต่อ
I don't know if you guys know this hack where
ไปครับทุกคน อันนี้ผมเหมือนผมเคยเห็นแฮะ
remote really quick.
สองร้อยล้านวิว ก็คือ behind the scene ครับ ฉากหลัง อันนี้คือฉากข้างบน อ่าฮะ มุดไปเรื่อยๆ อ๋อ มันเป็นช่องแบบแซคคิงอ่ะ ทุกคนรู้จักไหมที่ทำมายากลอ่ะ อ่า ตอนนี้ก็อีกรอบหนึ่งอ่ะ อันนี้คือคลิปที่ลงจริงๆนะ อันนี้ก็คือคลิปที่เขาถ่ายกัน อ่า มุดเข้าไปแล้ว ก็ไปโผล่ในถ้ำเฉยเลย อยู่ดีๆก็โผล่ในถ้ำ แต่จริงๆแล้วเขาก็แบบจัดฉากอะไรไว้ทั้งหมดแล้วนะ โอเค พอมาถึงตรงกลางปุ๊บ ยื่นกล้องให้คนนี้ สุดยอดไปเลยว่ะ โอ้ my god ตึงจัดคลิปนี้ คลิปต่อไป สองร้อยหก ล้านวิว เยอะมาก โอ้ my god มันดูอันตรายมากเลยอะ โอ้โห คือไม่ต้องการปืนเลยถ้ามีอันเนี้ย ผมสงสัยถ้ายิงใส่คนนี่จะตายเลยไหมเนี่ย ผมว่ามีแบบเนื้อหลุดอะ เนื้อหลุดอะ ผมบอกเลย สองร้อยสิบห้า ล้านวิวครับทุกคน เราจะต้องใช้แรงมากเท่าไหร่ถึงจะทุบ ทุบไอ้กระจกของ เอ่อ เครื่องบินได้ อัน อันเข็มขัดไม่น่าทำอะไรได้นะ มันควรแบบเป็นแบบระเบิดเลยอย่างงี้มั่ง โอ้ อัน อันนี้ก็คือที่ทุบกระจกรถ ไม่ได้ โอ้ มันแข็งมากเลยนะเนี่ย ค้อนใหญ่ เอ้ย นี่เป็นไปได้นะ ที่มันจะพังน่ะ โอเค ใส่หูไว้ เผื่อมันแบบดังเกินอย่างเงี้ยหรอ หรือว่าโฆษณาไม่รู้ ทุบเลย สาม สอง หนึ่ง ปุ้ม ไม่เป็นอะไรด้วย คือมันไม่พังได้ไงก่อน อันต่อไปก็คือ เอ่อ เอฟ บี ไอ Open Up อะทุกคน รู้จักไหม นี่ไง แล้วก็ ทุบเลย ทุบเลย มันจะได้จริงอะเนี่ย ไม่เป็นอะไรด้วย อันนี้ก็คือ pickaxe pickaxe ไมค์ครับเปล่า เฮ้ย pickaxe ต้องทุบได้ทุกอย่างสิวะ อืม ทุบได้ โอ้โว้โว้โอเค ถ้าทุกคนอยากทุบกระจกเครื่องบินก็ต้องใช้ pickaxe นะ สอง สอง สี่ เอ็ม ครับทุกคน
For the first sample, I just walked up in my regular clothes.
อันนี้ก็คือใส่หน้ากาก
Oh my God, this looks so good.
ซื้อหน้ากากหรือใส่ หน้ากากเนี่ย
Sample number one was easy, but now it was time to put on my first disguise. I call this one Mister
อ๋อ โอเค หยุดก่อน ผมขออธิบายก่อนในห้างหรือว่าในแบบของขายอะไรแบบนี้ใช่ไหม เขาจะมีแบบอาหาร อาหารที่แบบเราสามารถลองชิมได้ฟรีอ่ะ ซึ่งคนนี้เขาก็จะแบบแต่งตัวเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วก็จะไปชิมเรื่อยๆ ให้แบบอิ่มไปเลย
So I walked up to get my second sample, and the other people started getting a little suspicious.
อันนี้ คือครั้งที่สองแล้วนะ
That's two. But I was on a mission, baby, so I put on the next disguise and made my way back again.
อืม ก็ยังได้อยู่ อ่ะครั้งที่สามแล้ว ครั้งที่สามแล้ว
I secured the third sample and immediately changed to go back in.
ได้ไหมครั้งที่สามก็ยัง ได้
Except this time, things were different.
อ่ะครั้งที่สี่
At this point, everyone was staring at me and the staff was walking towards me, so I grabbed sample number four and got out of there.
ได้ไหมได้ไหมครั้งที่สี่ แต่เริ่มน่าสงสัยแล้วนะมันไม่ใช่คนจริงอ่ะ
Four samples is how many you can get. I'm gonna use these masks to see how many free samples I can get at Costco.
ก็คือ ได้สี่ครั้ง ถ้าทุกคนอยากลองแบบนี้ก็ทุกคนก็ไปไปซื้อเลยดีกว่านะ <laughs> มันง่ายกว่า ซื้อหน้ากากน่าจะแพงกว่านะ สองร้อยสามสิบล้านวิวครับ อันนี้ก็คือเหมือนรถ รถเล็กรถจิ๋วว่ะ ราคาต่างกันมาก ห้าสิบดอลลาร์ ห้าสิบห้า แข่งกัน ห้าสิบ ชนะ และนี่ก็ ห้าสิบ ชนะอีกแล้ว กับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ก็ควรชนะสิ แพงขนาดนั้น โอ้ อันนี้ หนึ่งร้อย คือแบบเร็วมาก โอ้ สองร้อยห้าสิบ เร็วกว่า สามร้อยห้าสิบ เร็วกว่า สามร้อยห้าสิบ เร็วกว่า สามร้อยห้าสิบ อีกแล้ว อีกแล้ว เอ้ย เจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้ มัน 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 มันมีเยอะเหลือเกิน <laughs> สรุปก็คือ หนึ่งพัน ดอลลาร์ชนะใช่ไหมเมื่อกี้ อันนี้ก็คือขึ้น ขึ้นภูเขาก้อนหินครับ ว้าว คือเครื่องเล็กมันควรไม่ได้สิ มันขึ้นยาก อันนี้ภูเขาแบบนี้น่าจะเหมาะแบบล้อใหญ่ๆอ่ะ อยากเห็น หนึ่งพัน ดอลลาร์แล้วอ่ะ น่าจะขึ้น น่าจะขึ้นง่ายน่าดูนะ ยิ่งล้อยิ่งใหญ่ยิ่งดูดีแฮะ อ้าว จบแล้ว โอเค สองร้อยสี่สิบล้านวิวครับ อุ้ย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ทุกคน ตัวนี้มันชื่ออะไรอ่ะ โอ้ my god เก่งมาก ว้าว อันนี้คือแสดงโชว์สัตว์อะไรแบบนี้ใช่ไหม ทิ้งขยะให้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นสัตว์ที่แบบน่ารักและฉลาดที่สุดผมบอกเลย โอ้ my god อยากเลี้ยงเลยอ่ะ เราไม่น่าจะเลี้ยงได้หรือเปล่า <laughs> มันเหมือนในสัตว์ในการ์ตูนเลยอ่ะ คล้ายๆหนูเนาะ สองร้อยห้าสิบสี่ล้านวิวครับ คลิป มิสเตอร์บีท
ถ้าไม่หันหลังรับเลยหนึ่งหมื่นดอลลาร์
ถ้าไม่หันหลาน โอ้โทษที ถ้าไม่หันหลังรับเงินไปเลย หนึ่งหมื่น ดอลลาร์
ถ้าไม่หันหลังรับเลยหนึ่งหมื่นดอลลาร์ถ้าอยากได้เงินต้องไม่หันหลัง
อืม ถ้าอยากได้เงินต้องไม่หันหลัง
ผมไม่ยอมหันหลังเด็ดขาด
โอ้มีคนไฟ
มีภาคไทยด้วยนะเนี่ย
ก็ทำผมหันไม่
โอ้ยมีรถไอติมมา
เด็ดขาด
หันมาสิ
หนึ่งแสน
สิบวินะ
หนึ่งแสนดอลลาร์
คาเพนเตอร์
ไปทักทายซาบรี
ดาราก็มา
ได้นะ
ไม่
แต่ไม่รู้ปลอด
อย่าหันหลังเลย
ห้า
สี่
พระเจ้า
สามแต่ควรหันตอนแบบหนึ่งแสนดอลลาร์ใช่ไหม
หันไม่ได้จิมมี่
นี่เงินหมื่นของคุณหันหลังสิ
เย่ได้แล้วหนึ่งหมื่น
แสนดอลลาร์
ผมบอกแล้วไม่ฟังอ่ะ
เกือบได้หนึ่งแสนแล้วไหมล่ะถ้าแบบหันทันน่ะโอ้โหเสียดายสองร้อยหกสิบห้าล้านโอ้ my god สไลเดอร์ ถ้าใครเป็นโรคกลัวความแคบนี่ไม่น่าเหมาะนะฮะอันนี้แบบเนี้ย ว้าวสไลเดอร์แปลกมากอยากลองเลยอะแต่ก็ ก็เอะใจนิดนึงนะว่ามันอันตรายหรือเปล่าเงี้ย โอ้ my god น่ากลัวเหลือเกินไปต่อไปดีกว่าสองสี่เจ็ดล้านวิวครับทุกคน โอ้ยที่อาบน้ำดูอะไรแบบนี้นึกถึงมิสเตอร์บีนเลยอะ มิสเตอร์บีนชอบทำอะไรแปลกๆแบบนี้นะจริงๆนะ ทุกคนรู้จักมิสเตอร์บีนไหม โอ้ยนี่มันปืนฉีดน้ำ เอาอย่างนี้เลยเหรอ แล้วมันสะอาดไหมเนี่ย มันมีสบู่ติดอยู่นะเมื่อกี้ โอ้โห เครื่องเป่า เป่าผมคือแบบมีเป็นสิบยี่สิบอันอะ ใส่เสื้อ โอ้โหลำบากมากใส่กางเกง โอ้ my god รองเท้าอีกอือหือ พร้อมไปครับแล้วก็หมวก โอ้ นี่มันลำบากหรือว่าไม่ลำบากหรือว่าอะไรเนี่ยผมดูอะไรอยู่เนี่ยสองร้อยแปดสิบล้านวิวครับทุกคน เมื่อสามีของฉันขอลูกชาย โอ้ยังยังไม่ออกมา สี่คนแล้ว ห้าคนแล้ว เอาเลยคนที่หก ได้ลูกชายไหม ว้าว ในที่สุดก็ได้แล้วลูกชาย ว้าว
ต้องมีลูกตั้งหกคนเลยนะ
สามร้อยล้านวิวเริ่มกันเลยดีกว่าแตงโมฮะ ฮะ แตงโมแล้วก็กางเกงฉีก อะไรเนี่ยอ๋อฝันฝันอ๋ออันนี้ก็คือฝันอยู่แล้วก็ฉีกเลยนี่เผลอไปฉีกของแม่ อันนี้เหรอเนี่ยอันดับห้าของเรา ประเด็นคือมีแค่เจ็ดวิเนี่ยนะสุดยอดไปเลยเริ่มครับอันนี้มันเหมือนกีฬาอะไรบางอย่างใช่ไหมนินจาอะไรสักอย่างวะที่เขาแบบ ต้องวิ่งไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ กระโดดก็คือต้องไปกดปุ่มให้ได้เร็วที่สุดแข่งกับคนอื่นนะฮะ แข่งกับเวลา มันดูแบบมันดูง่ายเนาะแต่ มันมันไม่ง่ายแน่นอนอะ่ะผมทำไม่ได้แน่นอนอะ่ะ ต้องแบบร่างกายแข็งแรง ต้องเร็ว อ่า ไปเรื่อยๆ มันยากมากเลยนะ ถึงยังอ่ะ กระโดดสูง เอาอันนี้ไม่ต้องกระโดดพุ่งให้สูง แล้วก็กดปุ่มป้าบผ่าน บางคนคือไม่ผ่านเลยนะ อันนี้เรื่องจริง ห้าร้อย ล้านวิว โอ้ my god เยอะมาก เริ่มดูกันเลยดีกว่า เขากระโดด สอง จุดอะไรไม่รู้เนี่ย โว้โว้โว้กระโดดสูงมาก แล้วมันจะล่วงมาไหมนั่น โอ้ my god ล่วงตรงทราย อันนี้ อันนี้กีฬาอะไรเนี่ย ผมไม่เคยเห็นจริงนะเนี่ย โอ้ my god ตกใส่คนไหม อ่า เหมือน เหมือนคลิปเหล่านี้ดู ดูแบบไม่มี fall damage อะทุกคน ทุกคนเก็ตไหม ไม่มี fall damage อะ ไม่มี damage จากการตกที่สูงอะ โอ้โห มันสูงมาก สูงมาก ร่วง พุ่ม คือคลิปหลังๆนี้ไม่ ไม่ใช่ ห้าร้อย ล้านวิวแล้วนะ หมาย หมายถึงคลิปแรกเนี้ย อันนี้คือ ห้าร้อย ล้านวิว แต่ผมแค่ดูเพิ่มเฉยๆ อันดับสามครับทุกคน หกร้อย ล้านวิว Smart Dog หมาที่ฉลาด โอ้ กระโดดตามกำแพงได้แบบสามก้าวเลยเหรอ ว้าว เหมือน Super Dog เลยอะ หมาของซูเปอร์แมนอะ ว้าว ควรตบมือให้หมาที่กระโดดได้สูงที่สุดในโลก ไม่รู้นะอันนี้ผมมั่ว และคลิปอันดับสองของเราครับ เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก มิสเตอร์ Beast เจ็ดร้อย ล้านวิว เทปปะทะ Lamborghini เทปเท่าไหร่ถึงจะกัน Lamborghini เออ Lamborghini จากการหยุดได้ หนึ่งหมื่น หมื่นห้า โอ้ my god สองหมื่นห้า สองหมื่น ก็เท่าที่จะหยุด Lamborghini ได้ก็ต้อง สองหมื่นห้าพัน เลยนะ เยอะมากแล้วไม่มีคนขับใช่ไหม ถ้ามีนี่คืออันตรายมากนะ แล้วมีคนกดไลค์ไปแล้วครับ สิบสาม ล้านคนคอมเมนต์เกือบ สองหมื่น และเรามาถึงคลิปสุดท้ายของเรา หนึ่งพันสองร้อย ล้านวิว คลิปที่มียอดวิวมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ใน YouTube คลิปสั้นนะ เริ่มกันเลยครับ ดูเหมือนน่าจะประเทศจีนปะเนี่ย แตงโมที่ถูกทุบ จับปลาเหรอ นี่คือเทคนิคในการจับปลาใช่ไหม ก็เลยมียอดวิวตั้ง หนึ่งพันสองร้อย ล้านวิว จับปลาแล้วก็ปล่อยผงอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อาหารปลาหรือว่าผงล่ออะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ว่ามันมีผลอะไรหรือเปล่า แต่รอให้ปลามา ปลาเริ่มมาแล้วหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นแบบฟองน้ำอ่ะ ใช่ไหม ฟองน้ำใช่ไหม เฮ้ย ขยับนิดนึง อย่างน้อยก็ขยับอะนะ เฮ้ย ขยับแล้ว อุ้ย ขยับเยอะ ต้องเยอะกว่านี้ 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 แล้วก็ ยกขึ้นเลยไหม เฮ้ย ยกขึ้น เนื้อ อย่าบอกนั้นได้ปลาเป็นหมื่นตัว กี่ตัวเนี่ย โห มันดูเยอะมากแหละ แต่คลิปมันจบแค่นี้ ผมคิดว่าน่าจะได้เยอะมากแน่เลย นี่ก็คือเทคนิคในการตกปลาและคลิปที่มียอดวิวมากที่สุด บน YouTube คลิปสั้นนะครับ ทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยบาย